นี้ตรงนี้เป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ
ไม่ได้ใช้เลย
ข้าวเหนียวทุเรียนแบบนี้นะคะ
นี่ไม้อยู่นี่ไม้ ป่ะเอาไม้ป่ะ
เจ๊มดมาอยู่นี่
แล้วก็
นี่มันจะหกไหมอะถุงเธอใหญ่เกินไปอ่ะ
แบบนี้นะคะ 20 บาทค่ะ นี่เลยนะคะ20 บาท
นู่นน่ะกล่องสี่เหลี่ยมนู่นน่ะกล่องใหญ่
คิวค่อนข้างยาวเลยค่ะ
เจ๊เดี๋ยวลัง
ข้าวเหนียวทุเรียนกล่องละ20 บาทนะคะ
เจ๊ลังยกเงินเตาเราเจ๊เติมเตาเรา
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะหนูขอโทษ
ถ้วยหมดครับถ้วยหมด
ไว้ก่อน
ถ้วยหมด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  ขายดีถ้วยหมดนะคะ
น้องดาสี่เหลี่ยมเนี่ยลังเอาออก
เข้ามาไหนคะ
อ๋อ
อันนี้เหรอคะ
ก็ ตรวจสอบ
อ๋อ
เนี่ยคือข้อดี
แล้วถ้าเราไม่เอาล่ะ เราก็ ตรงนี้คืออะไร
ถ้วยกี่บาทครับ
ถ้วย20 บาทค่ะช่วงเช้าเจ๊มดเปิดขายวันแรกนะคะหมดไปประมาณเกือบ200ถ้วยแล้วนะคะ
ข้าวเหนียวทุเรียน20จ้าข้าวเหนียวทุเรียน20
ทุเรียนถ้วยละ20นะคะเปิดขาย1 ชั่วโมงหมดไปประมาณ200กว่าถ้วยแล้ว
ข้าวเหนียวทุเรียน20
ค่ะ ตอนนี้กำลังปรุงหม้อใหม่แล้วนะคะลูกค้ารอคิว
ข้าวเหนียวทุเรียน20ครับ
แม่รบกวนใส่ถุงให้หนูหน่อยนะ จ้า คิวต่อคนนี้20นะ อ้าวใครอ่ะหนูคือใครไหนไปไหน 20ถ้วยอะเหรอ
โอ้มีสั่งออเดอร์20ถ้วยอีกแล้วค่ะ รอบแรก30ถ้วย20ถ้วย 20ถ้วยนะคะ
จ้า
อร่อยอร่อยเลยค่ะข้าวเหนียวมูนนะคะเป็นข้าวเหนียวของพี่ ของเจ้าดังในตลาดพี่ญาคนรุมของเรานะคะหุงข้าวเหนียวมูนให้กับเจ๊มดนะคะแล้วเจ๊มดก็คือเจ้าของร้านทุเรียนบ้านมดนะคะ เจ้าของทุเรียนขายข้าวเหนียวทุเรียน ปังมากเลยค่ะ
กำลังต้มให้อยู่นะคะ